พี่น้อง พี่น้องเอ๋ย เว้ามาแล้วก็สูนพี่น้อง ข่อยว่าสิบ่เว้าแล้วพี่น้อง ข่อยว่าสิบ่เว้าเรื่องนี้แล้ว เรื่องของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะ ดราม่านะคะ มหากาพย์นะคะ เพื่อนๆ หมู่เจ้า เห็นแล้วสูน ฟังแล้วสูนนะคะ เรื่องที่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะ เพิ่นไปบ้านเพิ่นน่ะ ไปบ้านเพิ่นที่ยโสนะ ทุกคน แล้วก็มีเอฟซีนะ มีเอฟซีเข้าไปว่า ไปบ่ให้พ่อมาเหยียบที่ยโสแล้วติ แล้วก็มีเอฟซีบางคนบอกผู้ใหญ่บ้าน กั้นฮั้วเลย กั้นฮั้วหมายถึงกั้นฮั้วก็คือหมายกั้นฮั้วบริเวณที่มันเป็นบ้านหลังใหญ่นะ กั้นฮั้วหม่องนั่นน่ะ เพิ่นเว้าแบบซี้นะ พี่น้อง ผู้ใหญ่บ้านเพิ่นก็ตอบว่า สิกั้นเฮ็ดหยัง แถวบริเวณนี่มันเป็นของเพิ่นหมด สิกั้นเฮ็ดหยัง บ่ว่าคาเฟ่หรืออิหยังนี่ คาเฟ่นี่ คาเฟ่นาริตะ คาเฟ่อันก่อนน่ะ ผู้ใหญ่บ้านเป็นคนสร้างเด้อ แล้วก็ว่าเฮ็ดฮั้วเฮ็ดหยังต่างๆ น่ะ ผู้ใหญ่บ้านก็จ่ายเด้อ เงินน่ะ จ่าย บ่แม่นแต่ค่าฮั้ว บ่แม่นแต่ค่าคาเฟ่นะ ที่ก็เป็นของเพิ่นแล้ว อันที่ขย้อนพี่น้อง ขย้อนแต่กี้ อันยายป้าข้างบ้านน่ะ ยายป้าข้างบ้าน ยายป้าข้างบ้านปากแดงสมัยแต่กี้ หมู่เจ้าจำได้บ่ที่เพิ่นว่าพ่อน่ะบ่มีปัญญารักษาที่ของแม่เจ้าของน่ะ สมัยก่อนที่เป็นดราม่าน่ะ บัดใดแท้เพิ่นน่ะขายให้ผู้ใหญ่บ้านหมดนะคะ เพื่อนๆ และที่นี่ก็อีลุงข้างบ้านน่ะ อีลุงเทยข้างบ้านน่ะ ก็มาว่ามาแขวะผู้ใหญ่บ้านอีกพี่น้อง มาแขวะผู้ใหญ่บ้านอีก ว่าจั่งซั้นจั่งซี้ ว่าผู้ใหญ่บ้านจั่งซั้นจั่งซี้ ว่าหมู่เพิ่นน่ะรวยขึ้นมาได้ ย้อนเพิ่นยืนด้วยขาเจ้าของนะ บ่ได้ว่าเกาะกระแสผู้ใหญ่บ้านนะ และก็มีอีกล่าสุดนี่อีก พิธีกรที่เล่นอยู่ ป.กุ้งเผานี่ บอกลิเก สร้างเนื้อสร้างตัวเพื่อเลี้ยงครอบครัว ถ้าอนาคตไม่เล่นลิเกแล้ว สิเป็นอาชีพหยัง เป็นอาชีพหยังก็ดีหมดน่ะ ยกเว้นอาชีพผู้ใหญ่บ้าน เพิ่นว่า โอ้ย พอยืนปากเหวอเลยพี่น้อง หากระแสเนาะ หากระแสนะ เพิ่นหากระแส หากระแสแล้วก็หาทัวร์มาลง สมน้ำหน้าแน่ พอตั้งแต่ว่ามีพลังบวกเข้ามา มีแต่เรื่องเสียๆ บ่มีเรื่องดีจักอย่างนะ แล้วคนใหม่มา ลิเก มานี่ก็แฮงอายุน้อยกว่าผู้ใหญ่บ้านพี่น้องเอ้ย เขาสิอยู่นำอันเจ้าของโดนอยู่ติ พ่อโตสร้างมาอันชั่วซาดแท้ โง่แท้ เฮ้ย ตาซังเนาะสู เห็นแล้วก็สูนนะพี่น้อง ข้อยสูนแทนนั่น แทนคนดี ผู้ใหญ่บ้านเพิ่นเป็นคนดีนะพี่น้อง ข้อยบ่ได้อิหยังกับเขาดอก แต่ว่าข้อยฮักเขา ข้อยเห็นเขาถูกย่ำยี กระทำย่ำยี เห็นบ่ กระแสมาแรงตอนนี้ คันเจ้าดี ข้อยสิแต่งขันหมากไปไหว้นะ คันเจ้าดี ข้อยสิไปไหว้ อิหยังจั่งซี้นะ คันเจ้าดีพอ เจ้ามีดีอยู่ติ เจ้ามีแต่เรื่องอันพลังบวก มีแต่อันพลังพุ่มไม้ มีแต่พลังลิเกนะคะ